อันนี้
หัวนาครับ
หัวคะน้าอ๋อนี่ปลูกไว้ตรงไหนนะครับ
ปลูกไว้เป็นเป็นเป็นพืชเกษตรกรอยู่แล้วครับ
อ๋อแล้วที่บ้านปลูกไว้ปลูกไว้ตรงไหนบริเวณบ้านปลูกไว้เยอะไหมครับ
ครับ ครับ ไม่เยอะครับคือว่า มันก็มีพอไอเนี่ยครับ
อ๋อ
ช่วยเหลือกันนะครับ
อ๋อแล้วคิดยังไงถึงต้องแบบเอามาช่วยกันตรงนี้
ครับ คือว่ามันเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยมันก็ต้อง เกื้อกูลกันไปครับ
ไหนช่วยได้ช่วยไปก่อนนะ
ครับ ปลูกพอมีครับ
อ๋อ อย่างนี้เก็บได้ทุกวันไหม
มันก็ไม่ทุกวันหรอกครับ
ก็พอมีที่พอมีมีอยู่
ครับ ปลูกขายแล้วครับปลูกเป็นแบบพืช ลูกครับ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
เอาเอาเอารับของ รับของค่ะรับของ อ่า ขอบคุณมากผู้ช่วย ขอบคุณนะคะ เอายามา
เอายกวางข้างหน้าค่ะยกวาง
ช่วยกัน หนุ่มๆช่วยยกมาเลยลูกหน่อยท้ายรถอะเอามาเลยเอามาเลยเอาเลย รถนี่ใช้ได้เลยเนี่ยเราจะรูด
อันนี้เอามาจากที่สวนเหมือนกันเหรอคะ
ครับ
ปลูกไว้ตรงไหนเนี่ย รอบบ้านเลย ปกติปลูกขายไหมคะ
ไม่ขายครับ
ปลูกไว้เฉยๆอย่างเงี้ยเหรอแล้วทำแล้วทำไมถึง เอามา ช่วยตรงนี้
หมอตะไคร้แดงนะ ตะไคร้หอม
ได้ครับ
ได้
เป็นตะไคร้รุ่นเก่าต้มยำครับ
อ๋อตะไคร้ ดีค่ะเดี๋ยวมี ของอีก ของพี่แปด อ่ะพี่สาวสวัสดีค่ะเชิญค่ะ อันนี้ผู้สนับสนุนหลัก พี่อรไทย น้องหยกเขา
ได้เลยค่ะจับได้
ใช่ใช่ใช่ เขาก็อยู่
ไม่ไหว
เชียงใหม่เด็กเชียงใหม่
โอ้โห พี่มีความสามารถในการยกของ
เอาเราจะกินก่อนนะ ไม่ไม่มีอะไรนี่ลงเฟซธรรมดา เออทำดีเราไม่ต้องอายเราบุญ
อันนี้ขาอวบมากเลยเนี่ยขาล่างอ้วน
อ๋อ
อวบมากเลยนะแล้วมันน่า
หัวยังใหญ่เลยอ่ะ
มันน่ามากเลยเนี่ยโอ้เนี่ย
เอออย่างเงี้ยจะดีพอมันแก่
แข็งแรง
เออมันจะถึงมันจะ
แล้วบอกว่า นี่ของพี่ยาด้วยนะคะพี่ยา
ได้ได้ได้
ให้เทศบาลหาดทนง
อ๋อ ให้ทำแบบนี้
เป็นตัวอย่าง
<laughs> ตัวอย่างตัวอย่าง
เอาเร็วอร่อยเร็วโออิชิ เร็วกินกันจะได้รู้มันยังไงไม่ได้จะ
เชิญครับ
เผยแพร่ไป ภูมิปัญญาชาวบ้าน
หยิบเลยครับหยิบเลย
ดื่มแล้วก็การมีวิธีทำนะคะ
ได้มาแล้วนะคะเราก็ เอามาจัดชุดเป็นเซตนะคะเป็นเซตแบบนี้ให้กับ ผู้กักตัวแล้วก็ผู้ป่วยที่รอเตียงอะค่ะ
อืม
ก็คือ
ทีนี้ทำไมไปได้ของมาจากไหนทำไมถึงการแบบนี้เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรในชุมชนเนี้ยค่ะ
ก็คือจากผู้ป่วยที่คลองสาม
ค่ะ
นะคะเอ่อก็ดู ดูคลิปของ เอ่อประชาชนที่เขาป่วยเป็นโควิดอะค่ะในคลองสามแล้วเขาใช้สมุนไพรตัวนี้มา มาดื่มแล้วก็มา สูดดมมาค่ะแล้วก็เขาโพสต์คลิปมาคลิปของอบต.ป้อมอะนะคะเราก็ดูจากตรงนั้นมาแล้ว พี่ๆอะค่ะพี่อรไทยเนี่ยค่ะที่เอาของมาให้วันนี้กับทีมของท่านอะ พร้อมทั้งท่านสสอนาวินก็มา พูดคุยกันนะคะทาง นายกเองก็เลยไปปรึกษากับแพทย์แผนไทย ที่อยู่ในรพสตนะคะว่า
อืม
ช่วยดูสูตรให้หน่อยว่าตามคลิปนี้มันมันใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากประสบการณ์ของผู้ป่วย ทางแพทย์แผนไทยก็บอกว่า สมุนไพรตัวนี้อยู่ในตำรายาแผนโบราณอยู่แล้ว
อ๋อ
เราก็เลยชุมชนนะคะต้องต้องขอบคุณทางชุมชนคือพี่อรไทยบุญเวียงพี่กัลยาบางชวดนะคะแล้วก็ท่านสสอนาวินนะคะที่มาผลักดันให้นายกได้เอาสูตรนี้มา ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็เผยแพร่ให้กับชุมชนตอนนี้ก็ ก็แจกให้กับผู้กักตัวแล้วก็ผู้ป่วยที่รอเตียงแล้วก็ประชาชนที่ที่มีความเสี่ยงเขาสนใจก็มารับค่ะแต่วันนี้เนื่องจากสมุนไพรมันหมด นะคะพี่ๆก็เอามาเติมให้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็ชาวบ้านเมื่อเห็นว่าเราทำตรงนี้เขามีมะกรูดมีตะไคร้อะไรเขาก็
เอามาช่วย
เอามาเติมให้เอามาช่วยบางอย่างเราก็ต้องช่วยกันซื้อก็จะ อันเนี้ยเราก็ใช้จากชุมชนกับบางทีก็ตังส่วนตัวกันนะคะ
อือฮึทีนี้ ของพอเราแพ็คแล้วต้องเอาไปแจกให้เขาหรือว่าเขามารับเองหรือยังไง
ถ้าเป็นผู้ติดเชื้อนะคะที่รอเตียงกับผู้กักตัวเนี่ยทางเราจะให้สมาชิกสภาอบตหรือทางผู้ใหญ่บ้าน หรืออสมเนี่ยค่ะนำไปมอบให้ที่บ้านนะคะแต่สำหรับถ้าเป็นประชาชนที่สนใจแล้วของเรามีจำนวนมากพอเนี่ยเราก็จะให้ประชาชนที่สนใจมารับด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นการเผยแพร่เผยแพร่ตัวการใช้สมุนไพร
ตอนนี้ก็คือต้องช่วยกันวิธีการแบบนี้แล้วใช้วิธีนี้
ก็ก็คือมันวิกฤตอะค่ะวิกฤตเพราะว่า
เบื้องต้น
เอ่อตอนนี้ไม่ได้รับการตรวจถึงมีอาการก็ไม่ได้รับการตรวจจำนวนมากคนที่เสี่ยงอะแล้วก็หลังจากที่ได้รับการตรวจเสร็จนะคะบางรายโรงพยาบาลไม่มารับ
อืม
ไม่มารับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้จะช่วยกันยังไงเราก็เลยต้องใช้วิธีนี้กับเราให้ฟ้าทะลายโจรนะคะซึ่งเป็นยาที่กระทรวงสาธารณสุขเขาได้เผยแพร่มาแล้วว่าสามารถที่จะทานได้เราก็ ช่วยกันอย่างนี้ไปก่อนนะคะเราไม่มีทางเลือก นะคะก็เลยต้องใช้ภูมิปัญญาไทยและก็แผนโบราณมามาช่วยประคองอะค่ะมันไม่ได้หมายความว่าจะหาย
นี่ถือเป็นทางเลือกของชุมชนเราเลย
ใช่ค่ะแล้วก็
ที่จะช่วยได้ตอนนี้
อ่าใช่เพราะฉะนั้นทุกคนน่ะถ้าเราไม่ช่วยกันอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรบรรเทาเลยอย่างนี้อย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมุติว่าสมุนไพรทั้งฟ้าทะลายโจรทั้งตัวที่เราทำอยู่เนี่ย ได้ช่วยบรรเทาเขาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็อย่างน้อยให้รอเวลาที่โรงพยาบาลจะมารับอะค่ะ เหมือนคนบ้านเราที่เป็นผู้ประกอบการพอเห็น
ของมันนะคะ ก็จะมีพวก ค่ะกระชายนะคะข่า แล้วก็ใบเตยนะคะ แล้วก็หัวหอมนะคะ
อ๋อหอมก็คือต้มใส่ไปด้วยอย่างนี้เลย
หัวหอมก็มีด้วย ต้มใส่ไปเลยนะคะนะคะ แล้วก็อ่าเนี่ยค่ะ ใบตะไคร้ใบมะกรูด
อือหือ
เครื่องต้มยำเราเนี่ยแหละค่ะแต่แต่ว่าเราใส่ในปฏิบัติดู ดีกว่าเราจะเราจะรอหน่วยงานนั้น เพราะว่าถ้าเรารอหน่วยงานรัฐบาลตอนนี้เต็มหมดแต่ก็ต้องเข้าใจนะคะ เราเอาภูมิปัญญาชาวบ้านเรามาใช้กันดีกว่านะคะ
ได้เห็นสมุนไพรนี่
ค่ะค่ะ ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะลองลองลองเผยแพร่
จะได้ถือ
นี่ถือโดยตรงนะเนี่ยพี่คะ
เป็น